เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย คำว่าเล่ลับลวงพรางนั้น ไม่ธรรมดา มิฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ทู่ไม่ทู่ซีอยู่มาได้จนถึงแปดปีชนิดที่คนไทยยังมึนว่าอยู่กันมาได้อย่างไร คณะหลอมรวมประชาชนนั้น เรา ไม่ต้องการกดดันศาล ไม่ต้องการกดดันตัวแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์เอง แต่เรากดดันประชาชนด้วยกันเอง ว่าทนให้พลเอกประยุทธ์ละเมิดกฎหมายไปได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ในการละเมิดรัฐธรรมนูญ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั้น เท่ากับเป็นการท้าทายมโนธรรมสำนึกของคนไทยผมสนใจว่าประชาชนจะพร้อมลุกขึ้นมาจัดการกันวันไหน วันนี้ก็เริ่มความพร้อมแล้ว ผมเชื่อว่าคนจะมากกันตามลำดับให้ดูปรากฏการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก เอาไว้ให้ดูปรากฏการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอาไว้จุดจบไม่ต่างกันและผมเชื่อว่าใกล้เข้ามาแล้ว อย่างนี้ครับ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย คำว่าเล่ลับลวงพรางนั้น ไม่ธรรมดา มิฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ทู่ไม่ทู่ซีอยู่มาได้จนถึงแปดปีชนิดที่คนไทยยังมึนว่าอยู่กันมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับประชาชน ถ้าประชาชนมีความพร้อม คณะหลอมรวมประชาชนก็พร้อมล่วงหน้าอยู่แล้ว ประชาชนพร้อมอย่างไรคณะหลอมรวมก็พร้อมเฉกเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ย่อมจะรู้ดีว่า เหตุวิกฤตที่กำลังจะเกิดนั้นมาจากตัวเอง มาจากการไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญที่ตัวเองฉีก ห้าสิบ มาทำปี หกสิบ และตัวเองก็ละเมิดเสียเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นวิกฤตใหญ่และวิกฤตนี้เนี่ยนะครับเป็นวิกฤตที่พลเอกประยุทธ์ไม่มีวันที่จะรับมือได้ อย่าเข้าใจว่าวันนี้จะแข็งแรงเหมือนปี ห้าเจ็ดนะ สถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนลุกขึ้นมาเร็ว พลเอกประยุทธ์ก็จะจบเร็ว ประเทศก็จะได้นับหนึ่งกันเร็ว แต่ถ้าประชาชนยังไม่พร้อมประยุทธ์ก็จะอยู่ต่อแต่อย่างที่ทางพี่นกเขาได้อธิบายความว่า บัดนี้มันได้เวลาแล้วที่จะได้สร้างความถูกต้องให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้กันสักทีหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับในคืนนี้พวกเราคงจะได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าพรุ่งนี้อย่างไรมะรืนอย่างไร วันที่ ยี่สิบสี่ อย่างไร แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับกำลังประเมินสถานการณ์ นะครับเนื่องจากว่าพวกเราก็ อยู่กันทุกแวดวงต้องการคิดทุกอย่างอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับไม่ใช้ความรู้สึกในการตัดในการขับเคลื่อนแต่ใช้การทำหน้าที่ในฐานะประชาชนในการต่อสู้เพื่อให้สิ่งดีงามมันได้บังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกผมไม่สนใจว่าประยุทธ์อยู่หรือไป ไม่สนใจการทำหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญผมสนใจว่าประชาชนจะพร้อมลุกขึ้นมาจัดการกันวันไหน วันนี้ก็เริ่มความพร้อมแล้ว ผมเชื่อว่าคนจะมากกันตามลำดับ ให้ดูปรากฏการณ์ สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งหก เอาไว้ ให้ดูปรากฏการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เอาไว้ จุดจบไม่ต่างกัน และผมเชื่อว่าใกล้เข้ามาแล้ว อย่างที่บอกนี่ครับว่าความคาดเราไม่ได้คาดหวังว่าประยุทธ์ เขาจะแสดงมโนธรรมสำนึก เพราะผมไม่เชื่อว่าเขาจะได้แสดงมโนธรรมสำนึก แต่ยิ่งประยุทธ์อยู่เนี่ย จะนำพาไปเกิดวิกฤตนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าประยุทธ์จะอยู่หรือไป คณะหลอมรวมประชาชนยังจะต้องทำหน้าที่ ดังนั้นเนี่ยนะครับเราไม่สนใจผลลัพธ์อันนี้ เพียงแต่ว่าได้ส่งสัญญาณเตือนไปว่า คุณจะกลายเป็นต้นเหตุของวิกฤตและวิกฤตนี้คุณไม่สามารถที่จะรับมือได้อีกต่อเช่นว่า จะเลือกตั้งอยู่แล้ว มาเคลื่อนกันทำไม เนี่ยเพราะความที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับว่าอะไรก็ได้เนี่ย พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศว่าเขาจะอยู่แปดปีนะ แต่เขาขอทีละปีทีละหกเดือนทีละปีทีละหกเดือนกว่าคนไทยจะรู้ตัวเนี่ยแปดปีแล้วนะ และขณะนี้ลองจินตนาการง่ายๆว่าเขายึดอำนาจมาเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยจะไปคืนให้กับผู้ที่ตัวเองยึดมาอย่างง่ายดายอย่างนั้นหรือ และที่สำคัญคนคิดจะคืนอำนาจดีๆเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องแปดปีทั้งที่ข้อกฎหมายนั้นชัดเจน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแม้ว่าไม่มีการลุกขึ้นมาของประชาชน การเลือกตั้งก็ไม่มีทางจะบังเกิดเพราะว่าวางยาไว้ที่กฎหมายลูกหมด ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับร้อยก็ถูกยื่นตีความมาตราเก้าสิบสามมาตราเก้าสิบสี่ก็รออยู่แล้ว ห้าร้อยมาตราเก้าสิบเอ็ดก็รอท้ายที่สุดมันก็เป็นสุญญากาศอยู่ดี และที่สำคัญสวสองร้อยห้าสิบก็รอกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบรรดานักเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ย คุณต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นอย่าลืมท้องถนน ท้องถนนเนี่ยแหละคือการกำหนดอนาคตของชาติไม่ใช่รัฐสภา นะครับก็อยากให้พี่น้องได้ รอนะครับช่วงสองทุ่มเศษๆเราคงจะแถลงมาตรการอย่างชัดเจนกันอีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ พูดง่ายๆว่าใกล้กันเต็มทีแล้ว มากันอย่างรวดเร็ว นะครับ สักพักเวทีก็จะเริ่มในการปราศัยเพราะว่าฝนก็เริ่มเบาบางแล้ว เชิญเชิญเลย
มีมี มีคำถาม